ไปก็อย่างที่ผมอยากจะพูดให้ทราบก็อย่างเช่นเพชรบุรีพะเนินทุ่ง
น้องตอง โอ้สบายใจจังเลย ได้เช็ดตัวเอ้ยความสุขเนาะ
อันที่สองก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าอำเภอกัลยาณิวัฒนาใหม่
ครับ
คือเป็นเป็นป่าสนเจ็ดสี
หนูมีความสุขจังเลย
โอ้สวยสุดยอด
สองแล้วนะเห็นไหมครับทำงานมาแปดปีแล้วสองที่แล้วยังไม่ได้ไป
แล้วเราก็นำเสนอทางฝั่งตะวันออกเราก็มีเรื่องของเส้นทางขับรถ
ครับผม
นะเป็นเส้นทางที่สวยที่สุดในทะเลเส้นทางเฉลิมบุรพาชลทิศ
ครับ
สวยมากขับรถเลียบทะเลอันนี้สวย อันที่ยกตัวอย่างอันที่สี่ก็จะเป็นอันที่เรื่องของหมู่เกาะที่จังหวัดตราดถ้าเรานั่งเรือไป
มหาหิง
ความสวยงามเนี่ยผมว่ามาลดีฟก็มาลดีฟเลย
ครับเมืองไทยเนี่ยทะเลสู้ได้แน่นอนครับ
เนี่ย สุดยอดสุดยอด ต้องมีหลายเรื่องเรามีหนังสือแจก
ครับผม
นะครับหนังสือแจก
ครับผม
คุณลุงคะ เราสามารถเที่ยวเมืองไทยได้ทั้งปีจริงไหมคะ แล้วเราควรเลือกที่ที่ท่องเที่ยวแบบไหนเหรอคะ
ครับว่าเมืองไทยเนี่ยเราเที่ยวได้ทั้งปี
โอ้โห
ตอนนี้การเที่ยวทั้งปีเนี่ยเราที่ว่าเราชอบอะไร ถ้าหน้าหนาวคนจะไป
อย่าลืมให้ทิปคุณแม่นะครับน้องตอง
หน้าร้อนคนก็มาทะเลแต่มาทะเลก็มีสองแบบ
ให้เยอะๆเลยนะ
คนแบบ
อืม
ขอคุณพ่อมาติปแม่เลย
ถ้าแบบเที่ยวสงบก็มาฝั่งตะวันตก
อืม
คนแบบสนุกสนานก็ไปฝั่งตะวันออก
ครับ
นะส่วนหน้าฝนเนี่ย
ทุ่มหมดตัว
ชอบบางคนอยากจะไปแถวอีสาน
ห้าบาท
ตามประเพณีเยอะขับรถสนุกแล้วก็ไม่ร้อนหรือจะไปเที่ยวเดินป่าทางเหนือก็ได้หรือทางใต้ก็ได้เพราะ
เนื่องจาก แม่รีบไปหมดแล้วเหรอ
อืม
ฤดูฝนเนี่ยมันขยับขึ้นเป็นเดือนเป็นเดือน
แต่ไม่มีตังค์แล้ว
ก็เป็นเมืองไทยที่สวยงามเที่ยวทั้งปี
ครับครับผมถึงได้บอกไงครับว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นที่ที่ควรจะต้องตกหลุมรักมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่ไหนก็เที่ยวได้และเที่ยวได้ทั้งปีต่างชาตินี่รักเมืองไทยมากๆเลยเพราะฉะนั้นคนไทยชอบแบบไหนไปแบบนั้นเลยครับแต่ว่าตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของเรายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักอีกกลุ่มหนึ่งมารออยู่ด้านล่างด้วยนะครับนาดาเนาะแต่ตอนนี้ขอบคุณท่านก่อนนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกับเราแล้วก็มาแนะนำจังหวัดเพชรบุรีให้เรารู้จักกันครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ